สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Rider Journey นะครับ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนนะครับห่างหายไปนานเลยไม่ได้ลงคลิปเลย ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงใหม่ของเราสองคนนะครับ ก็จะเป็นช่วง Plant พาไปนะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความชอบของเรานะครับ ช่วงนี้เราก็หันมาชอบสายเขียวนิดนึง
สายเขียวอะไรนะ
ต้นไม้ครับอย่าไปคิดจนอย่างอื่น <laughs> วันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับต้นไม้ห้าต้นแรกของเราที่เอามาเลี้ยงในคอนโดนะครับ
<laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าต้นไหนเป็นต้นแรกของเราค่ะ
นี่คือต้นแรกของเรานะครับ นี่ ต้นนี้เรียกว่าต้นปลงนะครับ ตอนได้มาต้นเขาเล็กนิดเดียวเองแค่นี้เองครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้ว แต่ว่ามันก็มีใบที่เขาเปลี่ยนสีนิดนึง เป็นใบที่แห้งตายไปแล้วนะครับ ได้มาคือตอนแรกมันสวยมาก แต่ด้วยการที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงนะครับ เพราะมันเป็นต้นไม้ต้นแรกของเรา
โอเค งั้นเราไปต้นที่สองกันเลยนะคะ ต้นที่สองของเราเนี่ย น้องคนนี้เป็นน้องคนโปรดของเหมียวเลย อ่า
มาเลย
เดี๋ยวฝากถือหน่อยนะคะ หนักนิดนึง น้องคนนี้ชื่อว่าน้องอะโลคาเซีย มีชื่อเพิ่มเติมนิดนึงนะ ก็คืออะโลคาเซียอเมโซนิก้านะคะ ชื่อภาษาไทยก็คือแก้วสารพัดนึกนั่นเองนะคะ เพราะว่าหน้าเนี่ยเหมือนกับแก้วหน้าม้า ตัวใบเนี่ยเหมือนแก้วหน้าม้า ก็เลยได้ชื่อว่าแก้วสารพัดนึกนะคะ เป็นหนึ่งในพืชมงคลนะ อ่า น้องคนนี้ที่ชอบเพราะว่าน้องอ่ะโตเร็วนั่นเองจากเลี้ยงแค่นี้ ตอนนี้โตมาเท่านี้แล้วนะคะ แล้วดูใบก็ใหญ่ด้วย
อ่า มาเทียบกัน
อ่า
นี่จะใบจะเท่าหน้าแล้วนะครับ
<laughs> อ่า โอเค นี่คือน้องต้นที่
ต้นที่สองครับ
ต้นที่สองของเราแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปกันต้นต่อไปเลยค่ะ
ต่อมานะครับ อันนี้คือต้นต่อมาของเรานะครับ เป็นต้นที่สาม อันนี้เรียกว่าต้นไทรใบสักนะครับ ต้นนี้ก็ได้มาจาก ตลาดนัดจตุจักรนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ที่เราได้ต้นไม้ต้นที่สองนะครับ เราก็มีความชอบเกี่ยวกับต้นไม้ เราก็เลยอยากไปเดินตลาดนัดเกี่ยวกับต้นไม้บ้างก็เลยได้ไปเดินจตุจักรก็เลยได้ต้นนี้มา เป็นต้นไทรใบสักนะครับ ต้นนี้มีความสามารถฟอกอากาศได้ด้วยนะ อืม
ก็คายออกซิเจนในตอนกลางคืนนั่นเองนะคะ ให้อากาศบริสุทธิ์นะ แล้วเดี๋ยวค่อยจะมาอัปเดตนะคะ ว่าวางตรงไหนของห้องหรือของคอนโดของเรานะคะ
อืม
อ้าว เราไปต้นต่อไปกันได้หรือยังคะเนี่ย
ไปครับ ต้นต่อไปของเรา
อ่ะเราไปกันต้นต่อไปของเรานะคะ อยู่ข้างๆเหมียวเลยนะ ต้นนี้นะคะ ก็คือต้นเงินไหลมานั่นเอง หรือว่าต้นซินโคเนียมนะคะ ได้ยินชื่อว่าต้นเงินไหลมาแสดงว่าเป็นต้นไม้มงคลนั่นเองนะคะ น้องเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่น้องเป็นไม้เลื้อยนะ แล้วก็น้องเนี่ยมีความด่างนั่นเอง แล้วความด่างก็เป็นที่นิยมในประเทศไทยนะคะ เราก็เลยคว้าน้องมานะ อ่ะ งั้นเราต้องทำยังไงต่อคะเนี่ย
ต้นนี้ก็เป็นต้นที่สี่ของเราแล้วนะครับ มาต้นสุดท้ายของเราดีกว่า ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ห้าของพวกเรานะครับ ก็เป็นต้นไม้ฟอกอากาศอีกต้นหนึ่งนะครับ ให้ออกซิเจน มีชื่อว่าต้นมอนสเตอร์ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้นมอสซาเรลล่า
แฮ่น้ำมันชีส นี่มันต้นมอนสเตล่าครับ
อ๋อ
<laughs>
<laughs>
นี่สวยไหมครับ เพื่อนๆก็คงเห็นต้นนี้จากหลายๆที่แล้วเนาะ มันเป็นต้นที่ฮิปสเตอร์ชอบมากเลยนะครับ
ทำไมเขาถึงชอบนะคะ
ก็เพราะว่าเนี่ยใบของเขาเนี่ยมีความขาด ไม่ใช่ขาดสิ มันมีความเป็นลวดลายที่สวยงามนะครับนี่
อ่า อย่าไปนึกว่ามีใครทำหรือเราเอากรรไกรมาตัดนะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเป็นตามธรรมชาติของเขาเองเลย
อืม
อ่า โอเค เอาน้องไปเก็บก่อนนะ
อืม
และนี่นะคะก็คือต้นไม้ห้าต้นแรกที่เราอ่ะเลี้ยงกันในคอนโดนะคะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้ไปเดินทางท่องเที่ยวกัน
อืม
เราอยู่ที่คอนโดแล้วก็เดินทางไปกลับเนี่ยด้วยภาวะของโควิดเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะมีต้นไม้ในคอนโดให้เหมือนกับว่าเราเนี่ยได้เดินทางไปเที่ยวในธรรมชาตินั่นเอ
อืม
ง
ต้นไม้ที่เราเอามาเลี้ยงเนี่ย ก็เป็นความชอบของเราเนาะ เราก็อยากถ่ายทอดความชอบของเราให้เพื่อนๆดู
ในโอกาสต่อๆไปเนี่ยก็จะเห็นต้นไม้ในมุมอื่นๆของห้องนะคะ แล้วเราจะมาดูกันนะคะว่าการเลี้ยงต้นไม้ในคอนโดเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้อย่างไรเพราะพื้นที่มีจำกัดนั่นเองค่ะ
อืม พื้นที่เราก็มีแค่ ยี่สิบห้า ตารางเมตร แต่เราสามารถอยู่กับต้นไม้ได้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ต้นแน่นอนครับในห้องนี้ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูว่ามีต้นอะไรอีกนะครับ
ก็วันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนเราเจอกันใน อี พี หน้าค่ะ
ฝากติดตามช่วงใหม่ของ Rider Journey ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็คือ
Plant พาไป
<laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมติดตามกันนะครับ